พลอย เฌอมาลย์เคลียร์ชัดยังไม่ออกจากวงการยังรับเล่นละครแต่ถ้าบทตบตีแย่งผู้ชายขอพักก่อน เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งนักแสดงสาวมากฝีมือนะคะสำหรับสาวพลอย เฌอมาลย์ที่ห่างหายจากหน้าจอไปนานมากไม่มีผลงานให้แฟนๆได้ติดตามเพราะว่าด้านสาวพลอยนะคะบอกว่าขอพักจากงานละครบทเดิมๆที่วนลูปไม่ไปไหนตบตีแย่งผู้ชายขอพักไว้ก่อนเรียกว่าห่างหายไปนานจนหลายคนคิดว่าออกจากวงการไปแล้วค่ะล่าสุดมีโอกาสเจอสาวพลอยก็เลยขออนุญาตชี้แจงอีกครั้งว่าเธอนั้นยังไม่ได้ออกจากวงการเพียงแค่ไม่ได้รับละครแต่กำลังจะมีผลงานซีรีส์และภาพยนตร์ให้ได้ดูกันแต่ถ้าได้รับบทละครที่ดีก็พร้อมที่จะเล่นเอาเป็นว่าไปฟังสัมภาษณ์จากสาวพลอยกันเลยดีกว่าค่ะ
คือแบบว่าตอนก่อนได้มีข่าวไปว่าเออพลอยออกจากวงการแล้วจริงๆแล้วพลอยยังไม่ได้ออกขนาดนั้นค่ะแค่แบบเหมือนพลอยไม่ได้เล่นละครแบบสามห้าเจ็ดเก้าอะไรเงี้ยก็ขอเป็นแบบซีรีส์หรือว่าภาพยนตร์ก็ยังรับอยู่งานอะไรเงี้ยก็ยังรับอยู่พลอยไม่ได้บอกว่าไม่รับนะคะคุยแบบคือจริงๆแล้วอย่างที่บอกว่าถ้าเรามันเป็นอะไรที่แบบ มันน่าสนใจจริงๆอ่ะมันมีใครจะไม่อยากไม่อยากทำบ้างเพราะว่านี่มันก็คืออาชีพของพลอยเนาะแต่ว่าอย่างที่บอกว่าเฮ้ยเราพลอยพยายามมองหาอะไรที่พลอยแบบไม่เคยทำหรือหรือผู้กำกับหรือได้ทำงานกับคนใหม่ๆหรืออะไรอย่างเงี้ยมันพลอยก็รออยู่เรียกไฟถามว่ารับไหมรับหมดค่ะแต่ว่าขออ่านบทก่อนอะไรอย่างเงี้ยขอนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยเพราะมันแบบมันก็เคยมีหนังให้ไปแคสอะไรอย่างเงี้ยนะแล้วพลอยถามก่อนว่าเฮ้ยบทเป็นยังไงแต่ถ้าแบบต่อให้เป็นเล่นเล่นเป็นผู้หญิงขายตัวนะแต่ถ้าบทมันแบบมันใช่นะพลอยเล่นได้ทุกอย่างอะไรก็เล่นแต่ว่าขอดูบทก่อนอะไรอย่างเงี้ยคือจริงๆแล้วละครอ่ะอืมพลอยพลอยไม่ไม่มายนะแต่ถ้าให้พลอยไปทำอะไรแบบเดิมๆทุกวันนี้พลอยเปิดทีวีมาพลอยยังเห็นฉากตบกันในงานศพอยู่เลยพลอยรู้สึกเศร้าใจอ่ะพลอยพลอยไม่อยากเล่นละครที่แบบมันไม่ให้ให้อะไรกับคนดูยังไม่พอแล้วทุกอย่างมันก็ยังเป็น pattern เดิมๆอยู่อะไรอย่างเงี้ยพลอยว่าถ้าเรายังย่ำกันอยู่ตรงนี้มันก็คงไม่ไปไหนเพราะว่าก็เอาตรงๆอ่ะหลายคนก็ไม่ค่อยดูละครแล้วแล้วก็รู้สึกรู้สึกรู้สึกเบื่อรู้สึกเออมันไม่เซอร์ไพรส์มันไม่มีอะไรน่าตื่นเต้นเรารู้สึกว่าคนไทยทำได้ทำไมไม่ทำทำไมยังยึดติดอะไรเดิมๆอยู่อะไรอย่างเงี้ยพลอยก็เลยขอถอนตัวก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือนี่แหละพลอยก็อย่างที่บอกอ่ะพลอยไม่ได้ไม่อยากเล่นละครแต่ว่าถ้ามันยังยังเดินเดินย่ำกันอยู่ที่เดิมพลอยก็เลยต้องขออนุญาตออกมาก่อนดีกว่าไม่อยากอยู่จนกว่าคนไม่ต้องการนะ <laughs> ค่ะ
แฟนๆอดใจรอกันก่อนนะคะเพราะว่าสาวพลอยกำลังจะมีซีรีส์และภาพยนตร์ให้ได้ดูกันแล้วค่ะ